โอ้ย เรื่องหวานกูเว้ย กูว่า
โอ้ย เสี่ยมืดครับ
ไปอัดวิดีโอนี่หน้ารถเด้อ มึงสูหูเด้อ
พากันย่องหยังกันเนาะวันนี้เนาะ เออ สิเทดินก็บ่ได้เทครับวันนี้ โอ้ย มาลิงโกสุมวันนี้ โอ้ย ได้ทุกอย่างดีแล้วนะ อยากซอยอยู่หรอครับ แต่ว่ามันเคียงกัน นั่น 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 เรื่องกันนะพี่น้อง เฮ็ดอิหยังกันนี่ ขี่บ้างได้ให้รถมันล็อกกันนี่นั่น โอ้ย ครับ ขาตุน งัด งัด
บักนั้นมึงดันกล้วยไหมนะ ถ้าเทียบประตูเปิด
เออ ไม่ยากหรอก
กูต้องเข้ากันนะ
ไม่ห้องเลยที่แบบคิดฟุตบอลนี่
เอาขามาจับ เอาขามาจับดีๆ มันจังบ่ฮ้อน
เออ
หาขาแล้ว ขาเรื่องรถไฟหน่อย ของเพื่อน เดี๋ยวจับมาเร็ว จะได้เราเนี่ย เรียกว่าเดียวนี่ ขึ้นเขานี่ได้ ขึ้นเขานี่ เขาอัน
ครับ ก็ได้รับตังค์นะครับ
ไอ้ควงไฟน้ำเจ้าเด้อ จำได้บ่
อันเดียว อันเดียว
เออ
ถึงแล้วครับ หมดแขนแล้ว
เอาถ่ายคลิปมัน เรียบร้อยครับ ซ่อมเลยแล้วครับผม ช่างมอดครับ <laughs> เอาไปที่ เอารถผู้ใดเนาะบัดนี้ เอา ผมขอฝากกดติดตาม คันชอบก็กดติดตาม กดไลค์ให้นำแน่นะครับผม สวัสดีครับ เราสิมีคลิปใหม่ๆ มาให้เบิ่งเรื่อยๆ ครับ